สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PP Channel นะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะมานำเสนอ โคมไฟโซล่าเซลล์นะครับนะ โคมไฟโซล่าเซลล์ ตอนนี้มี อยู่ สี่ size นะที่จะนำเสนอนะครับ ก็คือมี สี่ร้อย วัตต์ แปดร้อย วัตต์ พัน วัตต์ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับนะตอนนี้ราคานะ มันมีการจัดโปรโมชั่นอยู่เป็นส่วนลดนะครับ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ เป็น หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะ พอดีแม่ผมซื้อเข้ามาเพื่อจะติดติดตั้งไว้หลังบ้านนะครับนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ไอ้ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์เนี่ย นะครับ มันมีอะไรอยู่ในกล่องบ้างนะครับ เรามาดูกันนะครับ นะส่วนของ packaging ของตัวนี้นะ นะถ้าเพื่อนสนใจสั่งซื้อนะ packaging เขาค่อนข้างแพ็กเกจมาดีมาก ดูนะฮะกล่องสภาพกล่องไม่มีบุบนะครับ เหตุผลที่ไม่ไม่บุบเพราะว่าอะไรดูครับ ดูเขาแพ็คมาอย่างหนาเลยฮะนะ มีข้างในกันกระแทกนะครับ มีฟอยล์กันกระแทกด้านใน และยังมีห่อ พันฟิล์มด้านนอกมาอย่างหนาเลยนะครับ สภาพกล่องที่มาถึงบ้านผมเนี่ย คือไม่มีร่องรอยอะไรเลยนะ แม่ซื้อมาตอนเนี้ย ตอนที่แม่ซื้อมาเนี่ยราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ตอนนี้จัดโปรโมชั่นนะลด สิบเจ็ดถึงยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยเหลือ ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะครับ เหลือแค่ ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทเองสำหรับ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ ซึ่งมีช่องไฟอยู่ถึง สิบสอง ช่อง แอล อี ดี นะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะว่าหนึ่งกล่องเนี่ยเนี่ยสภาพกล่องเป็นอย่างนี้เลยนะมีอะไรอยู่ข้างในบ้างนะครับ เรามาดูกันครับ อ่าอันนี้ขานะครับ ขาตั้งโคมไฟ เราไว้ตรงนี้ก่อนนะฮะ ขาตั้งโคมไฟ นะ โซล่าเซลล์นะ พร้อมโคมไฟอยู่ด้านหลัง เห็นไหมสิบสอง ช่องนะ แล้วก็มี อะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะ อันนี้คือโคมไฟนะครับ ต่อมา มีรีโมทให้ด้วยนะ เพราะว่าเราติดตั้งในที่สูงเขามีรีโมทมาให้ด้วยนะครับ มีรีโมทคอนโทรล มีถ่านมาให้ด้วยนะ นะ แล้วพร้อมกับพุกเหล็กสอง สองตัวนะ อ่ะหมดแล้วนะครับ หมดกล่องแล้วนะ ไม่มีเหลือแล้ว สรุปแล้วก็คือแพ็กเกจมาดีมากนะครับนะทนนะ แล้วไม่มีร่องรอยการยุบอะไรเลยนะ และนี้ก็คือในส่วนที่ จะใช้งานการใช้งานก็คือว่ามันมีระบบเซ็นเซอร์นะครับ เราสามารถสั่งการจากรีโมทได้เลยนะ จะสั่งเปิดปิดได้โดยที่เราไม่ต้องไปกดเปิดปิดตรงนี้นะครับ ถ้าเรากดเปิดปิดตรงนี้ นะ เห็นไหมมีไฟออกเห็นไหม นะแต่เนื่องจากว่าไฟ โซล่าเซลล์เนี่ย ตอนนี้มันเป็นสว่างนะเห็นไหมผมกด มันจะมีตรงนี้ขึ้นมาเขียวพอรับแสงสว่างมันก็จะตัดนะก็หมายความว่าไงถ้ามันมีแสงสว่างเพียงพอแล้วมันจะไม่ทำงานนะครับนะ ก็คือเวลาตกกลางคืนมันมืดมันถึงจะทำงานนะครับแล้วในเวลาเดียวกันถ้าเราไม่อยากให้ทำงานค้างเราก็มาเปิดปิดที่รีโมทได้นะครับให้มัน สว่างหรือ ดับได้ในเวลากลางคืนนะสมมุติว่ามันรบกวนเรานะเวลากลางคืนเราก็มาปิดได้นะใช้รีโมท มีเพราะมันมีระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับด้วยแสงสว่างนะครับ นะน่าใช้มากนะครับสิบสองช่องไฟ เดี๋ยวผมก็จะติดตั้งให้ดูเลยนะสำหรับวันนี้นะ ผมก็จะติดตั้งให้ดูเลยนะครับนะ อันนี้ก็คือ ถ้าเพื่อนสนใจนะอย่างที่บอกนะสามารถซื้อผ่านตะกร้า ด้านล่างได้เลยนะฮะด้านล่างของอ่าคลิปตัวนี้นะจะมีตะกร้าอยู่เดี๋ยววันนี้จะติดตั้งให้ดูด้วยนะครับนะเดี๋ยวเราไปดูการติดตั้งกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะติดตั้งที่หัวไม้ที่บริเวณนี้นะครับ นะจะติดที่บริเวณนี้นะนะ แล้วก็ไฟส่องสว่างมาด้านล่างด้านนี้นะครับติดบริเวณนี้ นะแต่ว่าปุ๊กที่เขาให้มาเนี่ย เป็นปุ๊กแบบนี้นะ จะให้เพื่อนดู แบบนี้ นะ มันไม่เหมาะกับไม้นะเป็นงานเหล็กไอ้ไอ้งานไอ้งานงานปูนอ่ะถ้าเป็นปูนนะได้อยู่นะไม้ก็จริงๆไม้ก็ได้แต่ไม้มันไม่ดีไม่ดีเท่าอันนี้ นะพอดีทางบ้านผมไปหาแบบนี้มาเป็น เป็นตะปูเกลียวแทนนะแบบนี้ นะ แบบนี้ไม่โอเคนะจะใช้กับปูนนะครับ โอเคนะเดี๋ยวเราจะเจาะตัวนี้แต่เราต้องเจาะเอาสว่านเจาะน้ำก่อน แล้วก็ใช้ตัวนี้ขันแทนนะครับใช้ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะ ครับ ทางผมได้มีการติดหลอดไฟเรียบร้อยแล้วนะนะแต่ว่าเวลาเราติดหลอดไฟเนี่ย จริงๆขาตั้งเนี่ยมันต้องเอียงขึ้นไปข้างบนนะครับนะแล้วจะมีรูน็อตอยู่ตรงนี้ด้านข้าง แต่คราวนี้ เราอ่ะ เราติด เพื่อที่เราเราจะใช้แบบของเราเนี่ยเพราะว่าเรามีพื้นที่อยู่ตรงนี้เราจะติดตรงนี้ เราต้องมาเจาะรูเพิ่มนะเพื่อยึดน็อตไม่ให้เวลาลมพัดไอตัวโซล่าเซลล์ตกลงมาพังนะนะ แล้วต่อไปนะอีกอันนึงที่ผมจะพูดถึงก็คือเป็นเรื่องของรีโมทรีโมทคอนโทรลเนี่ยนะ มีฟังก์ชันการทำงานยังไงบ้างนะครับน่าสนใจมากนะครับ อย่างแรกเลยนะ เปิดปุ่มสีแดง นะแล้วเปิดไฟ ติดนะครับเนี่ยติดนะ เพราะเป็นระบบ on off นะครับก็คือเปิดสีแดงนะ แล้วก็ปิดนะอีกปุ่มที่สองปิดนะครับ แต่ถ้าเราเป็นแบบใช้แบบฟังก์ชันเป็นแบบเซนเซอร์นะตัวต่อไปนะมันมีทั้งหมด อ่าถ้ารวม on off นะครับ on off หนึ่งละ สอง สาม สี่ ห้ามีห้าฟังก์ชันให้เล่นเลยนะครับโอ้โหสุดยอดมากนะก็คือ on off แล้วหนึ่งอันที่สองคือ เมื่อมี นะ มีคนเดินมานะ เซ็นเซอร์จะทำงาน ทำงานแล้วจะเปิดไฟหนึ่งชั่วโมงแล้วดับเอง นะหลังจากคนไม่อยู่แล้วหนึ่งชั่วโมงจะดับไปเอง อันที่สองก็คือ มีคนเดินมาเซ็นเซอร์ทำงานตรวจจับแล้วจะทำงานสองชั่วโมงนะหลังจากไอตัว ตัวเซ็นเซอร์มันทำงานตรวจจับแล้วเนี่ย มันจะทำงานสองชั่วโมงนะครับ อันที่สามคือ เซ็นเซอร์ตรวจจับเสร็จนะคือแสงสว่างตรวจจับเสร็จปั๊บ มันจะทำงานสี่ชั่วโมงแล้วดับนะ ตัวที่ห้านะครับเป็นเขียนว่า auto นะก็คือ เมื่อหมดแสงสว่างไฟจะติดขึ้นมาโดยอัตโนมัติ แล้วก็จะติดไป จนเช้าหรือจนแบตเตอรี่มันหมด นะแล้วพอเช้าปั๊บ เซ็นเซอร์มันจะสั่งให้ปิดไฟ นะก็คือหมายถึงว่าจะทำงานไปเรื่อยๆยันเช้าอ่ะ นะถ้ามีไฟอยู่นะ ถ้ามีไฟยันเช้ามันก็ทำงานยันเช้าพอถึงตอนเช้ามีแสงสว่างเซ็นเซอร์ตรวจจับได้ว่ามีแสงสว่างมันก็จะ สั่งให้ ดับไฟเองนะครับนะเพราะฉะนั้นเพื่อนก็ลองเลือกดูนะ มันน่าใช้มากนะครับนะเพราะว่า มันมีต้องห้าฟังก์ชันเปิดปิดเองก็ได้โดยใช้รีโมทนะครับนะหรือจะใช้เซ็นเซอร์ตรวจจับนะเมื่อหมดแสงไฟสองอ่าเปิดไฟหนึ่งชั่วโมงแล้วดับ นะ หมดแสงไฟ หมดความสว่างแล้ว มี มีเอ่อพูดง่าย เซ็นเซอร์ตรวจจับว่าหมดแสงสว่างแล้ว เอ่อสองชั่วโมง ดับให้ดับให้นะต่อมาหมดแสงสว่างแล้วเปิดไฟไปสี่ชั่วโมงแล้วดับ อันที่ห้าคือ เปิดไปจนแบตจะหมดหรือว่าเปิดไปยันเช้าเลยแล้วไปดับตอนเช้านะแล้วแต่เพื่อนจะเลือกนะ มันจะเป็นมีระบบเซ็นเซอร์นะเปิดปิดได้นะน่าใช้มากนะครับใช้ถ่านสองก้อนนี้ก้อนเล็กๆนะสองก้อนนะ แล้วก็ตัว ตัวนี้มันก็จะบอกนะ มันเป็นเกี่ยวกับพลังงานสีเขียวนะ ลดโลกร้อนไฟ แอล อี ดี ตัวนี้เป็นพลังงานสีเขียวนะ ยังไงเพื่อนสนใจนะกดสั่งซื้อที่ลิงก์ด้านล่างที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยนะนะ น่าใช้มากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับผมจะทำการทดสอบให้นะครับนะเดี๋ยวผมจะบันทึกว่าเออมันเริ่มติดตั้งวันไหนเริ่มใช้วันไหน แล้วมันไปพังวันไหนมันใช้เวลา ทั้งหมด กี่เดือนกี่ปีหรืออะไรนะระยะเวลาเท่าไหร่มันถึงจะพังนะเดี๋ยวผมจะดูเรื่องอายุการใช้งานมันให้นะครับ ถ้าเพื่อนยังไงช่วยกดติดตามเอาไว้นะติดตามช่องเอาไว้แล้วผมจะ ลงบันทึกถ้ามันพังเมื่อไหร่ผมจะลงจะเขียนไว้ให้ว่าเออตัว โซล่าเซลล์รุ่นเนี้ยนะรุ่นเนี้ยที่ผมเอามาทดลองใช้เนี่ย มันใช้ได้นานขนาดไหนกี่เดือนกี่ปีกันแน่นะครับเดี๋ยวยังไงช่วยฝากกดติดตามช่อง PP Channel ด้วยนะ เพื่อจะได้ดูกันนะนะใครสนใจก็กดซื้อที่ตะกร้าด้านล่างนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับนะที่เข้ามาดูคลิปนะแล้วก็ สนใจก็สั่งซื้อให้ในในราคาที่ถูกด้วยนะครับตอนนี้ลดนะเป็นราคาลดด้วยนะยังไงก็ซื้อเข้ามาใช้กันดูนะครับจะได้ประหยัดค่าไฟไปนะขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ